สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเราก็ จะไม่ได้ถักไหมพรมนะคะ แต่ว่าเราจะมาเล่าเรื่องอาการที่เราเป็นอยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับนิ้วมือนะคะ เพราะว่า เจ้าตัว นิ้วมือที่พันอยู่นี่นะคะ เรามีอาการปวดนะคะ ตั้งแต่ พฤษภา นะก็กลางเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ไปหาหมอมานะ ไปหาหมอตอน เท่าไหร่เนี่ย 21 กรกฎานะคะ ก็ รอมาขนาดนั้นน่ะ จนแบบนิ้วมือเขา ไม่หายนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ คราวนี้ ที่ปวดนิ้วมือเนี่ยคือ เนื่องจากว่าเราก็ ใช้งานมาเยอะนะ อย่างเช่นถักไหมพรม แล้วก็ช่วงนั้นก็เร่ง ตัดกระดาษนะคะ โดยใช้คัตเตอร์ มันก็จะอยู่ท่านี้ใช่ไหม มันก็จะเกร็งนิ้วโป้งนะคะ คราวนี้ก็ใช้กรรไกรไปด้วยนะ กรรไกรก็จะกดตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้มันเกิดอาการแป๊บที่ช่วงนี้ตามที่เคยทำคลิปมาแล้วนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเขาจะมีเอ็นอยู่2เส้นนะคะนะถามหมอมาแล้วนะในช่วงนิ้วโป้งจะมีเอ็นอยู่2เส้นนะคะ คราวนี้ หมอก็ ไม่ใช่ข้ออักเสบนะ แต่เป็นเอ็นนะคะ ทุกคนเอ็นของเราล่ะ อาการมันจะเป็นเอ็นอักเสบ ซึ่ง ก็ได้ยาอันนี้จะเป็น สรรพคุณ ยาลดอักเสบแก้ปวดนะคะนะหมอก็ถามนะว่า แพ้ยาอะไรไหมนะคะ ก่อนที่เขาจะให้ยา เราก็ไม่ได้แพ้ ก็ได้ยาอันนี้มาแล้วก็ ขอยานวดมาด้วย <laughs> ซึ่งหมอบอกว่านวดมันก็ไม่หายหรอกนะ <laughs> ถ้าเรายังใช้มืออยู่อย่างเงี้ย ปรากฏว่าตอนนั้นก็กินไปแล้วนะ แล้วก็อาการก็ดีขึ้น เราก็เลยหยุดกิน เสร็จแล้วทีเนี้ย เราก็มาใช้มือต่อ แล้วมันก็ขึ้นมา <laughs> เมื่อวานก็เร่งถักไหมพรม มันก็ ขึ้นมาอีกแล้วนะทุกคน อาการเจ็บปวดนะ แล้วมันบวม เนี่ย หมอบอกถ้ามันบวมนะ ให้ใช้น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งประคบนะ ซึ่งเราก็ จะหยุดใช้ไปสักพักหนึ่งนะ เริ่มจะหยุดใช้อีกแล้ว อันนี้คือดามไว้ค่ะ ดามไว้แบบเวลา เราจะไม่ค่อยได้กระดิกเขาอะเวลาอย่างเงี้ย มันจะแบบกระดุกกระดิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้เราก็ดามไว้ ไม่ให้เขากระดุกกระดิกไปไหน ดามก็แบบประมาณแบบ อย่าให้ถึงกับเลือดไม่เลี้ยงนิ้วมือเรานะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปเสิร์ชหา วิธี วิธีนวดนะหรือว่าวิธีคลายเส้นเอ็นอะไรเงี้ยเนาะ คิดว่ามันจะมีไง ก็หาของไทยแล้ว ไม่ค่อยเจอนะเจอแต่ข้อ แบบ ปวดข้ออะไรเงี้ยไม่เห็นมีแบบปวดเอ็นอะไรเงี้ยแก้เอ็น ก็ ไปเจอของต่างชาติก็จะมี ของด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นผู้หญิงแกก็ ให้ท่าบริหารนะในคลิปวิดีโอนะคะก็มี ท่าบริหารนิ้วมือนะเพราะว่าช่วงนี้ จะเห็นไหม ตรงเนี้ยถ้าดูตามแผนผังเขาก็คือมันจะมีเอ็น อยู่สองเส้น มี ข้างในกับข้างนอกแล้วก็ เขาก็จะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย กดไปที่ นิ้วอะไรนะ โป้ง ก้อยกดค้างไว้บางคนเขาจะทำไม่ถึงไง นะ บริหารนิ้วค่ะ อย่างเงี้ย บางคนเขาจะกดลงไม่ได้ช่วงนี้นิ้วล็อกอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ท่าบริหารเดียวกันกับนิ้วล็อกเลย เพราะส่วนใหญ่แล้ว จะเป็น เพราะส่วนใหญ่แล้วคือเวลาเราใช้งานใช่ไหมก็จะเป็นนิ้วโป้งซะส่วนใหญ่ โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คราวนี้เราไป search ดูนะ ก็มีของไทยอยู่นะคะนะก็ มีของไทยด้วยนะ แบบว่า เมื่อคืนฟังดู ของไทยอะไรนะ TBS ป่ะ ก็มีอาจารย์ หมอมหิดลมั้งคะนะ ก็เขาก็บอกอยู่นะ ว่าอาการจะ เป็นช่วง ผู้หญิงน่ะจะเป็น มากกว่าผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะก็ มีประมาณ40กว่าๆขึ้นไปเนี่ยแหละนะมันก็ได้เวลาแล้วด้วยนะเนี่ยนะ ก็ประมาณนั้นนะ40กว่าๆก็เริ่มปวดนิ้วแล้วส่วนมากก็คือจะเป็นที่ผู้หญิงแล้วก็เหมือนกับงานช่างงานฝีมือที่ต้องใช้เจ้าพวกนิ้วมืออย่างเงี้ยถือแร็กเก็ตอะไรเงี้ยพวกนักกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยคือทำงานฝีมือไง พวกจับโครเชต์ คัตเตอร์อะไรพวกนี้นะคะที่เราทำอยู่มันก็จับบ่อยๆใช่ไหมมันก็ กดทับหรือว่าเกร็งนิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครที่ถักไหมพรมก็ระวัง เรื่องนิ้วมือกันด้วยนะคะ ก็เราก็ไม่มีวิธีที่จะคลาย ไอ้ปัญหาพวกนี้ได้นะคะเราก็ หมอก็ได้แต่บอกว่า <laughs> มันก็จะไม่หายหรอกนะอย่างเงี้ย ถ้าใช้มันบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นซ้ำได้อีกนะ แล้วก็ การกินยา แบบว่า เห็นในคอมเมนต์แบบแต่ละคนที่ไปคอมเมนต์ในวิดีโอ เกี่ยวกับพวกนี้นะไปซื้อยาที่ไหนอะไรเงี้ยคือเราว่าไปหาหมอดีกว่านะคะจะได้แบบว่าเล่าอาการแล้วก็ให้เขาได้จัดยาให้ถูกต้องบางทีเอาแค่ชื่อไปอย่างเงี้ยซื้อมาก็กินเองอะไรเงี้ยไม่รู้ลิมิตการกินด้วยอะไรเงี้ย ไปหาหมอดีกว่านะคะมันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะถ้ามันอยู่นานๆปวดนานๆมันก็ เรื้อรังนะอย่างเช่นตอนนี้เราก็อักเสบอยู่ แล้วก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีก <laughs> มันจะมีวิดีโอนึงก็แบบว่า ให้ดามไว้นะคะบางคนก็คือแค่ดามไว้แล้วก็ปล่อยไปสักเขาบอกว่าปล่อยไปสัก2 อาทิตย์ นะ นานน่าดูเลยอะ2 อาทิตย์ เราก็เลยลองดูว่าถ้าดามไว้ถึง2 อาทิตย์เนี่ยจะหายไหม ซึ่งเขาก็ใช้ เทปของนักกีฬาค่ะฉีกออกมาแล้วก็พันอันนั้นก็บำบัดไง ดามนิ้วไว้เราก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมเราก็ต้องลองนะคะ แล้วก็กินยาที่หมอจัดไว้ให้ด้วยนะเริ่มจะกินอีกแล้วนะมีพารากับยาอันเมื่อกี้แหละนะ แต่ ก็ บำบัดแล้วก็อะไรนะเขาเรียก บริหารมือไปด้วยนะคะตามท่าที่ คุณหมอทั้งหลายนะนักบำบัดทั้งหลายได้ลงในวิดีโอให้ดูนะคะก็ มันมีท่าอยู่นะทุกคนซึ่งมันก็เยอะอยู่นะเราก็ จำมาไม่หมดนะคะ เนี่ยจำมาไม่หมดนะ แล้วแม่เราก็เป็น <laughs> นึกว่าเป็นรูมาตอยด์ แต่แม่ก็ทำงานเกี่ยวกับอันนี้เหมือนกันแม่เย็บผ้า บางทีมันก็จะแบบก้มแล้วก็มีก้มเยอะใช่ไหมแล้วก็นิ้วอะไรเงี้ยจับกรรไกรอะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นที่ช่วงคอมาด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้นะเป็นไงก็ อย่าปล่อยไว้นานนะคะทุกคนนะ มันเกี่ยวกับนิ้วมือเรานะนิ้วโป้งเป็นนิ้วที่สำคัญด้วยนะทุกคนยังไงก็ เล่าอาการให้ฟังแค่นี้นะคะจับใจความได้ไหมไม่รู้นะทุกคน <laughs> แล้วก็ พูดสดเนี่ยพูดจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วก็อาจจะ อาจจะ เสียเซลล์ <laughs> ฟังพูดอะไรของเธออะไรอย่างนี้นะยังไงก็ระวังการใช้นิ้วมือกันด้วยนะคะทุกคนนะถ้าเจ็บปวดก็ไปหาหมอนะคะนะสวัสดีค่ะ